แมงหวี่ขาวบุกสวนครับ เราจะทำยังไง จะกำจัดด้วยวิธีไหน เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันกับ แมงหวี่ขาวบุกสวน วิธีกำจัดวันนี้มีอะไรบ้าง ไปติดตามรับชมกันเลย สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ บางคนสงสัยผมถือใบฝรั่งไว้ทำไมนะครับ ก็วันนี้อยากจะมาแชร์ในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่า แมลงศัตรูพืชที่ตอนนี้ก็คือว่ามันกำลังระบาดในช่วงที่ หน้าแล้งนะครับ หน้าหนาวหน้าร้อนนะครับ ก่อนเข้าหน้าฝน ถามว่าหลายคนบอกว่าเอ้ยหน้าฝนเนี่ยมันทำไมไม่มีไอ้เจ้าแมงหวี่ขาวมันมาระบาดใน โดยเฉพาะ ไม้ผลของเรานะครับ ยิ่งฝรั่งเนี่ยมันก็ชอบมากนะครับ แต่ต้องมาอธิบายก่อนเดี๋ยวให้ตากล้องดูใกล้ๆเนาะว่าลักษณะการการอยู่ของมันเนี่ยมันจะอยู่กันเป็นแบบกระจุกนะครับ แล้วก็จะทำเป็นแป้ง ออยู่ปกคลุมตัวมันอยู่จริงๆหลายท่านเนี่ยอยากรู้วิธีกำจัดมันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกตั้งแต่วิธีที่เป็นเบสิกแล้วก็วิธีที่มันแบบโหดโหดสาย dark นะครับ สายโหดแบบ ฆ่าตัดตอนไปเลยนะครับ ก็ ประกอบไปด้วยก็คือว่าเอาจากไอ้เจ้าแมงหวี่ขาวก่อน เจ้าแมงหวี่ขาวเนี่ยมันจะมาอยู่ ใบอยู่ที่ใบไม้ผลของเรา ที่ผมสังเกตที่มันชอบก็จะมีฝรั่งนะครับ น้อยนานะครับมะม่วงยังไม่เคยเห็น แล้วก็เป็นใบ อีกอันนึงมันจะไปอยู่ใต้ใบอะไรนะเดี๋ยวผมผมใบกล้วยก็อยู่ครับใบกล้วยอยู่นะครับ แล้วก็ใบชมพู่มันก็ไปอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ใบ มะม่วงเนี่ยผมที่ผมเข้าใจอ่ะมันน่าจะมียางนะครับ แล้วมันก็ไม่ไม่ไปดูดกินน้ำเลี้ยงตรงนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดฝรั่งเนี่ยมันจะมาอยู่แล้วมันชอบมากนะครับ มันก็จะมาอยู่แบบนี้ขนาดผมถือเขย่าเขย่าแบบนี้มันก็ไม่บินนะครับไอ้เจ้าแมงหวี่ขาวมันจะอยู่แบบนิ่งๆ อันนี้ วิธีการสังเกตคือยังไงครับ เราเอาแบบวิธีเบสิกก็คือว่าเราก็เดินสำรวจในแปลงของเรา เช่นฝรั่งตรงนี้มันอยู่ใกล้บ้านนะครับจริงๆที่ป่าใหญ่เนี่ยก็เริ่มมีลงบ้างแล้ว เรามาสังเกตเราจะเห็นนะครับ มันจะอยู่เกาะกันเป็นแบบกลุ่มๆเห็นไหมฮะ เนี่ย ถ้ากล้องเห็นไหมเดี๋ยว จะดึงลงมาให้ดูทีละกิ่ง นี่ยิ่งอันนี้แบบกระจุกใหญ่เลยเห็นนะเนี่ยนี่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  นี่นี่ครับนี่ อ่านี่เนี่ย นี่ เนี่ยจะอยู่ใต้ใบเต็มไปหมดเลย เห็นไหมครับ เนี่ยแบบนี้เลยโอเค มันสูงเกินไปเดี๋ยวมันชะเง้อเนาะ ครับเราก็ให้ใช้วิธีการตัดใบนะครับ ใบฝรั่งของเราเนี่ยถ้าเราไปตัดแล้วมันทำให้เกิดการเคลื่อนไหวนะครับรุนแรงไอ้พวกแมงพวกนี้นะครับแมงหวี่ขาวพวกนี้มันก็จะบินออกไปแต่ว่าถ้าวิธีการที่เราจะเอาแบบให้อยู่หมัดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหาตรงตรงนี้มาให้ดู ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็เอาอย่างนี้ครับ ใช้เป็นแบบถุงนะครับ ก่อนที่เราจะตัดเนี่ยเราก็ทำการสุงนะครับ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่โจ้ถุงดำนะครับเป็นเป็นนบถุงขาวครับ เราก็ทำการคุมแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการ บี้มันให้ตายแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาอีกใบหนึ่งใส่เข้าไปแต่ว่าให้ไปทำกับ บนต้นนะครับอันนี้เป็นเป็นกิ่งสาธิตอ่าเนี่ยอย่างต้นนี้นะครับก็ นี่มันมาก่อวอร์ดกันอยู่แล้วเนี่ยมันก่อวอร์ด เริ่มมาวางไข่ เนี่ยมันก็จะมีแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้ตัวไม่อยู่แต่ว่ามีไข่เนาะนี่เห็นไหมมีไข่ เนี่ยลองแพนดูตากล้องลองแพนดูตรงนี้จะจะเริ่มมาแล้วมันหน้าแล้งเนี่ยเริ่มมาในในดง ฝรั่งหงเปาซือผมเนี่ยดงดงนี้มีประมาณสี่สิบห้าสิบต้นต้นแม่ครับ มันเริ่มลงแต่ยังไม่เยอะนะครับเพราะว่าผมมาเดินแล้วก็เก็บใบที่มันเป็นแบบนี้ใส่ถุงใบนะครับแล้วก็เอาไปกำจัดเนี่ยอย่างตัวนี้เองเนี่ย ผมเจอเนี่ยอยู่ด้านล่างเนี่ยเห็นไหม เราก็มาตัดแบบนี้นะครับตัดเข้าไป เนี่ยเนี่ยเห็นตัวไหมมันอาจจะมองตรงนี้ตัวผอมหน่อยตัวผอม แล้วก็มีถุงใบหนึ่งนะครับเราก็ทำการเก็บ ใส่ไปแล้วก็ยุ้มถุงแบบนี้นะครับ ค่อยๆทำไปอันนี้คือเป็นวิธีแบบ ปณีประนอมครับแบบว่าโหดร้าย เอาไปคุมถุงนะครับแล้วก็เอาทำลายก็คือว่าเอาไปเผาไฟนะครับอย่าไปทิ้งโยนทิ้งเฉยๆเพราะว่ามันมีไข่มันอยู่ด้านล่างนะครับไข่มันอยู่มันจะฟักตัวออกมาแล้วก็จะเป็นแมงหวี่ขาวรุ่นต่อไปได้ถึงไอ้รุ่นแม่มันตายไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นมานะครับ โอเคคราวนี้เรามาต่อ อ่าเป็นวิธีที่เบสิกไปแล้วนะครับวิธีที่สองคือ ถ้าใครที่สวนนะครับมีสปริงเกอร์ที่เขาเรียกว่าสปริงเกอร์สูงกว่าต้นฝรั่งอย่างของผมเนี่ยผมจะไม่ได้ทำเป็นแบบระบบสปริงเกอร์ที่มันเป็นสูงนะครับ แมงหวี่ขาวไม่ชอบความชื้นสูงก็คือว่าสามารถที่จะเดินสเปรย์น้ำนะครับให้สเปรย์น้ำทั่วสวนเลยให้ใบมันเปียกทุกๆวันแมงหวี่ขาวจะไม่เข้ามาอยู่นะครับมันจะไม่ชอบ ไม่ชอบก็คือตรงนี้ก็คือว่ายิ่งมีน้ำมาอยู่เนี่ยมันก็จะไปแล้วมันก็จะออกไปอันนี้คือวิธีประนีประนอมวิธีที่สองนะครับวิธีที่สามก็คือใช้น้ำส้มควันไม้ที่จะ พ่นนะครับสร้างความเหม็นไม่น่ากินให้กับใบไม้น้ำส้มควันไม้ฉีดพ่นไปเลยครับช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับให้เน้นเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นแบบประมาณนี้นะครับสี่โมงเย็นเป็นต้นไปอะไรเงี้ยนะครับ เราก็พ่นให้ชุ่มเลยนะครับให้ทุกๆหนึ่งสัปดาห์นะครับ แมงหวี่ขาวมันก็จะไม่เข้ามาอยู่ วิธีที่สามนะครับเจอแบบโหดๆแบบมาลุมสกรรมเรามากินในสวนเราแบบเยอะแยะมากมาย วิธีการที่ที่เห็นว่าตาผมไม่มองกล้องนี้ก็คือผมกำลังมองอยู่ว่าไอ้ใบที่ผมมองเนี่ยมันใช่ไหมพอดีไม่ได้ใส่แว่นมาก็เลยว่า มันใช่หรือเปล่าจะเอาแบบมาให้ดูว่าเออเนี่ยมันลงแบบหนาหนาหมาปึกเลยในบนใบเนาะอันนี้ก็ มันอยู่สูงด้วยแล้วก็เลยไม่อยากจะไปโน้มนะครับ อันนี้ก็เนี่ยไอ้ตัวนี้ใกล้เดี๋ยวผมตัดมาให้ดูด้วยเดี๋ยวจะอธิบายว่า ถ้ามันลุมลุมแบบลุมหนักนะครับขาวทั้งใบอันนี้ก็ถือไม่ขาวทั้งใบมีตัวแม่มีตัวลูกมาอยู่แบบนี้วิธีการกำจัดผมจะใช้ สารนะครับก็คือฟังชื่อให้ชัดนะครับสามารถสั่ง ใน Lazada Shopee มีหมดครับเดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีเนาะเราสามารถสั่งแล้วก็ส่งมาถึงหน้าบ้านได้ก็คือว่าอิมิดาคอพิดนะครับ หรือ อะซีทามีผิดสองตัวนะครับ จะสามารถกำจัดตัวของแมงหวี่ขาวเนี่ยได้ดีรวมถึงไรแดงที่มาช่วงหน้าแล้งแบบนี้ด้วยก็คือว่ายิงปืนนัดเดียวเนี่ยได้นกสองตัวในการที่จะกำจัดตรงนี้เลยนะครับ แล้วอีกอันนึงที่ควรใช้คู่กันคือปิโตรเลียมออยล์เพราะว่าอะไรครับ นี่พอตัวแม่มันตายครับมันยังมีไข่อยู่เดี๋ยวผมบี้มันตัวแม่มันก่อน นี่ครับ เห็นไข่มันไหมมันไข่มันยังอยู่ที่ใบอยู่พอไอ้ตัวแม่มันตายเสร็จเราไม่ได้ฆ่าไข่เนี่ย ตัวพวกนี้มันก็จะออกมาแล้วมันก็จะมาสร้างความเดือดร้อนที่ใบฝรั่งเราอีก มันก็จะส่งผลให้ฝรั่งเราเนี่ยเสียหายนะครับ เราควรให้ควบคู่กันก็คือว่าให้สารตัวใดตัวหนึ่งนะครับควบคู่กับ ปิโตรเลียมออยล์เพื่อที่ไปทำให้ไข่ของ แมงหวี่ขาวเนี่ยมันไม่ฟักตัวออกมานะครับมันก็จะตายทั้งตัวแม่ตัวไข่ตายหมดก็จะสามารถกำจัดได้แล้วก็เราต้องหมั่นเข้าสำรวจแปลงนะครับดีๆไม่งั้นจะเจออีกทีคือมันขาวโพลนไปหมดแล้วช่วงนี้ระบาดหนักนะครับก็คือว่า ต้องหมั่นมาสำรวจด้วยนะครับ แล้วก็เสริมในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับสารจับใบนะครับใส่ไปเลยนะครับเพื่อที่จะไปเคลือบใบไว้ไม่ให้แมงหวี่ขาวเนี่ยมันกลับเข้ามาอีกพอมันมีสารป้องกันมีควบคุมตรงนี้อยู่มันจะไม่เข้ามานะครับ ทางที่ดีก็คือว่าทุกๆสิบห้าวันเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเจอหนักนะครับสิบห้าวันให้พ่นใหม่อีกรอบแต่ว่าถ้ามันหนักจริงๆแบบมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเคยเจอ หนักมากถ้าเกิดใครจำวิดีโอช่วงนั้นได้ก็คือว่าผมลากสายเครื่องฉีดเลยเนาะ มันหนักมากตัวนั้นต้องให้ สัปดาห์ละครั้งถึงหายครับใบถึงหายแล้วก็รักษากลับมาได้ปกติจริงๆนะครับ ถามว่าหลายท่านถามกลับผมว่าเอ้ย อินทรีย์มันเอาไม่อยู่หรอผมก็เลยต้องอธิบายว่า พอต้นฝรั่งของผมเนี่ยมันขยายเยอะขึ้นนะครับมากขึ้นเช่นฝรั่งหงเปาซืออย่างเงี้ยสี่สิบห้าสิบต้นนะครับแล้วฝรั่งกิมจูอีกสามสี่ร้อยต้น ไม่ไหวครับจะไป ใช้แบบนั้นเอาไม่อยู่แล้วคราวนี้มันจะหนักเนี่ยผมต้องอธิบายแบบนี้ก่อนผมก็เลยใช้วิธีการผสมผสานเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถกำจัดได้อย่าง ดีแล้วก็เนี่ยนะครับงามฝรั่งงามอย่างด้านหลังเลย ตอนสุดท้ายก็คือข้อสรุปก็คือว่าไอ้แมงหวี่ขาวเนี่ยมันสร้างความเสียหายตรงไหนก็คือว่าพอมันมาอยู่เนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไรมูลที่มันขับถ่ายออกมาจากไอ้ตัวแมงหวี่ขาวพวกนี้ มันจะลงไปบนใบด้านล่างที่มันอยู่นะครับก็ทำให้เกิดเชื้อราทำให้ใบเนี่ยมันร่วงลงไปได้นะครับร่วงแล้วก็เสียหายอ่าประมาณนี้ ก็ นำมาบอกกล่าวกันเนาะเพราะว่าผมมองเลยว่าหลายท่านที่จะทำสวนฝรั่งอยู่นะครับสวนน้อยนาอยู่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พีคมากพวกแมงหวี่ขาวเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือปุ่ม subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ